อินดี้ลูกชายฮันนี่ อดีตรักโกหกเรื่องมีลูก ห่างหายไม่ได้เล่นภาพยนตร์มาพักใหญ่ ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ล่าสุดฮันนี่ภัสสร ตกปากรับคำเล่นหนังเรื่องอีสานซอมบี้ ค่าย เอ็ม สามสิบเก้า ถึงกลัวแต่ก็อยากเล่น มีความสุขที่ได้ทำงานหลังจากอยู่แต่บ้านมานานมากแล้ว ดีใจที่อินดี้ อินทัศน์ลูกชายมีงานแสดงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ห่วงแต่เรื่องขับรถเพราะชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ส่วนเรื่องแฟนให้อิสระเต็มที่ บ้านฮันนี่เหมือนพ่อแม่ลูก เหมือนแข่งกันทำงานน่าดู แต่ไม่เรียกว่าแข่ง เป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ช่วงนี้เป็นช่วงของการอั้นการทำงานอันเก่า ทุกคนแยกย้ายออกไปทำงานจากที่นั่งมองหน้ากัน ชีวิตเราไม่เคยว่างขนาดนี้มาก่อน มันได้คุยกันเยอะมากเลย รู้สึกแปลกๆ นานๆจะเห็นฮันนี่ บีเล่นละครด้วยกัน ตอนนี้จะมีอินดี้ บีเล่นด้วยกัน โตใต้โต๊ะ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาร่วมงานคนสนิทก็โอเค แต่บีไม่อยากเล่นด้วยกันเลย บี feel acting ยาก แต่ฮันนี่กับอินดี้ไม่เป็นไร ละครที่เล่นกับลูก แค่บีคนเดียวก็รู้สึกแปลก ไม่รู้สิเขาคิดไม่เหมือนฮันนี่กับลูก อาจจะคิดมี feel คนที่บ้านก็จะยากนิดนึง ถึงไม่ค่อยเห็นฮันนี่ไปไหนกับอินดี้เท่าไหร่ เพราะแยกกันทำงาน เวลานัดกองนัดไม่พร้อมกัน อินดี้เป็นพระเอกก็จะบทเยอะ เวลาทำงานแยกกัน เพราะอินดี้สะดวกไปไหนคนเดียว เมื่อก่อนเขาจะเห็นเราขับรถไปทำงานถ่ายละครคนเดียว เขาก็ทำตามไปทำงานคนเดียว และล่าสุดอินดี้มีแฟนแล้ว ฮันนี่โอเค ไม่ได้มีข้อกำหนด ลูกชอบคนนี้ก็ชอบ พอรู้สึกไปไม่ได้ก็เลิกกัน เป็นแม่ก็จะไม่อะไร แค่รู้สึกว่าเป็นความสุขของเขา เขาโอเค เราก็โอเคด้วย ไม่ห่วงลูกจริงๆแล้วจะห่วงลูกเวลาทำงาน เพราะเขาขับรถไปทำงานเอง อินดี้จริงจังละครมาก รู้สึกดีใจ ทุกคนไว้วางใจ มอบหมายให้งานเขา เราในฐานะเป็นพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ทำแทนไม่ได้ คนข้างนอก ผู้จัดข้างนอก ต้องการใช้งานเขา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถไปดันได้ เป็นความรักความเมตตาของคนที่เขาต้องการให้อินดี้ไปเล่นจริง